สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวดีๆมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าช่วงนี้ราคายางอาจจะพุ่งสูงทะลุ จนทำให้ประกันรายได้ เกินที่กำหนดไว้นั่นเองครับคาดว่า ระลอก2น่าจะดันถึงโลละ100 บาท นั่นเองครับจะเป็นไปมากน้อยแค่ไหนก็ ก่อนอื่นก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ราคายางพาราทะลุผ่านราคาประกันทุกตัวหลัง กังวลโควิดรอบ2เป้าหมายถัดไปก็คือจะเป็นถึงกิโลกรัมละ100 บาทหรือไม่นั่นเอง เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมนายณกร ตรรกวีรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่าราคายังคงอยู่ในแนวบวกอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้และจะทะลุ แนวต้านสูงสุดในรอบ3 ปี 8 เดือนและน่าจะผ่านราคาที่ 80 บาทต่อกิโลกรัมในเร็วๆนี้และแนวต้านต่อไปคาดว่าจะ ไปที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบได้คือที่ราคา 90 บาทถึง 100 บาทตามลำดับนั่นเอง ทั้งนี้คาดว่าปี 2563 ราคายางพาราจะปรับตัวสูงขึ้นกว่าราคารับประกันทุกตัวเนื่องจากเกิดน้ำท่วมและก็ฝนตกหนักในจีนตอนใต้และก็เวียดนามส่งผลให้ผลผลิตทั่วโลกลดลงส่วนประเทศไทยกำลังมีฝนตกผลผลิตก็ออกน้อยเช่นกันปกติมากกว่า 10% ตลาดโลกยังมีความต้องการไม่ต่างจากปี 2562 ที่ส่งออกได้ถึง 4.35 ล้านตันคาดปี 2563 จะมีการส่งออกได้ประมาณ 4.46 ล้านตันนั่นเองแต่ราคาที่ส่งออกจะเพิ่มขึ้นประมาณ 30% จากปีก่อนนั่นเอง หรือมูลค่าส่งออกเพิ่มขึ้นถึง 5.6 หมื่นล้านบาทหรือรวมมูลค่าส่งออกก็ประมาณ 2.43 แสนล้านบาทจากปีก่อนส่งออกได้ประมาณแค่ 1.87 แสนล้านบาทเท่านั้นเอง ส่งผลให้กยท.สามารถมีรายได้จากการส่งออกจากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมส่งออก หรือเงินเซ็ตก็ประมาณ 8 ล้านบาท จากปัจจัยหลักสภาพอากาศในกลุ่มประเทศผู้ผลิตยางที่มีฝนตกซุกปกชุกและก็เกิดน้ำท่วม และยังมีพายุโซเดล ซึ่งเป็นพายุลูกใหม่ที่กำลังก่อตัว ส่งผลด้านราคายางให้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการไล่ซื้อของผู้ประกอบการจากจีนที่ได้รับแรงหนุนจากรัฐบาลสนับสนุนให้มีการใช้รถยนต์ขนาดเล็กมากขึ้น ทำให้มีการผลิตและก็ใช้ยางรถในจีนเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าจากปกตินั่นเอง สำหรับการระบาดของไวรัสโควิด -19 ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ปริมาณความต้องการถุงมือยางสูงขึ้น โดยโรงงานผู้ผลิตในจีนและไทยเพิ่มกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ผู้นำเข้าจากจีนมีคำสั่งซื้อยางพาราเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับผู้ส่งออกไทยที่ จึงเกิดการเก็งกำไรราคาส่งผลให้ราคายางสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ปกติช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม ผลผลิตยางพาราในไทยจะออกสู่ตลาดจำนวนมากประมาณ 5.5 แสนตัน แต่ในตุลาคม ที่ผ่านมาผลผลิตออกสู่ตลาดแค่ 4.41 แสนตัน ดังนั้นความต้องการใช้จึงสูงกว่าผลผลิตอยู่ประมาณ 50,000 กว่าตัน จึงเกิดปัญหายางไม่เพียงพอกับการส่งออก การไล่ซื้อจึงเกิดขึ้นทำให้ราคาสูงขึ้นต่อเนื่อง แนวโน้มมีโอกาสทะลุ 90 บาทถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนความต้องการในประเทศไม่แตกต่างจากต่างประเทศ เพราะทั่วโลกยังมีความกังวลกับการระบาดของโควิด -19 ในรอบที่ 2 เครื่องมือแพทย์โดยเฉพาะถุงมือทำจากยางพารา จึงยังมีการผลิตเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตาม ราคาเปิดในวันที่ 27 ตุลาคม รายงานสถานการณ์การซื้อขายยางพารา ณ ตลาดกลางพาราจังหวัดนครศรีธรรมราช ราคายางแผ่นดิบรมควันชั้น 3 ราคาอยู่ที่ 77 บาท 72 สตางค์ต่อกิโลกรัม สูงกว่าราคารับประกันก็ประมาณ 30% จากราคาประกัน ที่ได้ไว้ให้กับชาวสวนยางคือ 60 บาทต่อกิโลกรัม โดยราคาน้ำยางสด อยู่ที่ 68 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม สูงกว่าราคาประกันถึง 20% จากราคาประกันที่ให้ไว้คือ 57 บาทต่อกิโลกรัม เช่นเดียวกันนั่นเองครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่กยท.ได้เผยออกมาในวันนี้นะครับว่าสถานการณ์ ยางพาราของไทยน่าจะมีแนวโน้มสดใสในช่วงนี้นี่เองครับ ชอบคลิปนี้ก็ <coughs> ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ